สวัสดีบ่ายโมงค่ะ สองหนุ่มคือหลานชายนอนอยู่กับพื้นเลย นี่เลยค่ะ <laughs> นอนกันอย่างมีความสุขเปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลมค่ะ ส่วนลุงชาวันนี้นี่ทำกับข้าวน่ากินมาก
เอามา
วันนี้ลุงแสดงฝีมือค่ะ
ปลา
มีปลาทอดรายการปลาเพราะว่าทุกคนเป็นเบาหวาน กินปลาดีที่สุดค่ะ ลูกชายได้ปลามาจากเอ่อแอริโซนา
ปลากาบ้า
หารายการปลาแล่เป็นเนื้อมาเรียบร้อยแล้ว เรียกว่าปลาอะไรอ่ะ
ไฟแบ็ก
Striped bass อืม ภาษาไทยเรียกว่าปลาอะไรอ่ะ
ปลากระพงน้ำจืด
อืม แล้วก็ยังเอาไปให้เพื่อนอีกเยอะด้วย ทุกครั้งเวลาเขากลับมานะ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งจะได้ปลามาเยอะมาก ต้องบอกว่าหกเดือนน่าจะเหมือนปลา แล้วก็อีกหกเดือนลูกก็จะไม่อยู่ คือไปยิงเป็ด <laughs> หน้าก็จะเหมือนเป็ดค่ะ
I didn't mean you no harm. I
น่ากินนะเนี่ย อ้าว นี่เปรี้ยวหวานเหรอ
เปรี้ยวหวาน
แล้วไม่มีน้ำตาล
ไม่มีน้ำตาล
You're an asshole out
เปรี้ยวหวานไม่มีน้ำตาล
there. Just like you were on that rooftop back there in Atlanta.
แล้วจะเรียกเปรี้ยว หวานไหม
เปรี้ยว เค็ม
What y'all did? Leaving me up there.
ทำอะไรก็ได้ที่ ไม่มีน้ำตาล
People wouldn't do that to an animal.
ไม่ใส่น้ำตาล
We went back for you. Ain't you thoughtful?
อืมอร่อยอ่ะ
อือฮึ
All of us. Rick, Daryl, T-Dog. Mmm, T-Dog.
แล้วมันหวานได้ไงอ่ะ
อืม
Yeah, big old spear chucker.
อ๋อ
The one I was pleading with.
หวานเพราะไอ้นี่ มันก็ เหมือนกันนั่นแหละ
Uh-huh, we
อืม
key.
หวานเพราะแอปเปิ้ล
Wonder where it's at.
ลุงก็ใส่แอปเปิ้ล
I'm sure T-Dog would like to bury the hatchet.
แต่ก็ดีกว่าใส่น้ำตาลเลยเนาะ
Let bygones be bygones.
ถือว่าโอเค โอเคไหม
Yeah,
ไม่แน่ใจ กินไปเถอะ เราไม่เป็น ยัง ไม่เป็นค่ะ
Well, I hope he went slow.
ยังไม่มี ทุกคนในบ้านมีหมดแล้ว ลูกๆ หลาน ด้วย
How about the rest? Hmm? How about my baby brother?
อยากกินอะไรสดๆ เดี๋ยวไปตักอะไรมาซดมา
No? Well, maybe.
แกงจืดสาหร่าย อืม หั่นชิ้นโต
เอาเป็นนั้นเลยอืม
หั่นปลาชิ้นโตมาก อืมหวานทำแกงจืดสาหร่ายค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย